สวัสดีค่ะเด็ก
สวัสดีค่ะ
ๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนกันในหน่วยพฤกษศาสตร์น่ารู้นะคะ เด็กๆพูดตามคุณครูยุ้ยนะคะ หน่วยพฤกษศาสตร์น่ารู้
หน่วยพฤกษศาสตร์น่ารู้
และในวันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องลักษณะและส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ และวันนี้คุณครูยุ้ยก็มีคำคล้องจองต้นไม้ที่รักมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูยุ้ยจะท่องคำคล้องจองต้นไม้ที่รัก2รอบนะคะ พร้อมกับทำท่าทางประกอบค่ะ ต้นไม้ช่วยโลกสวย เรามาช่วยกันรักษา รดน้ำพรวนดินดายหญ้า ต้นไม้มีค่าอย่าทำลาย ต้นไม้ช่วยโลกสวย เรามาช่วยกันรักษา รดน้ำพรวนดินดายหญ้า ต้นไม้มีค่าอย่าทำลาย ต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูยุ้ยจะท่องทีละวรรคให้เด็กๆฟังนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆท่องตามคุณครูยุ้ยนะคะคำคล้องจองนี้ชื่อว่าคำคล้องจองต้นไม้ที่รัก
คำคล้องจองต้นไม้ที่รัก
ต้นไม้ช่วยโลกสวย
ต้นไม้ช่วยโลกสวย
เรามาช่วยกันรักษา
เรามาช่วยกันรักษา
รดน้ำพรวนดินดายหญ้า
รดน้ำพรวนดินดายหญ้า
ต้นไม้มีค่าอย่าทำลาย
ต้นไม้มีค่าอย่าทำลาย
เดี๋ยวต่อไปเราจะท่องคำคล้องจองแล้วก็ทำท่าทางประกอบไปด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ต้นไม้ช่วยโลกสวย เรามาช่วยกันรักษา รดน้ำพรวนดินดายหญ้า ต้นไม้มีค่าอย่าทำลาย เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ แต่เอ๊ะเด็กๆยังจำชื่อคำคล้องจองของเราได้ไหมคะ ชื่อว่าอะไรคะ
ต้นไม้ที่รัก
ใช่ละค่ะ และในคำคล้องจองนี้มีวิธีดูแลต้นไม้อย่างไรบ้างคะ
รดน้ำพรวนดิน
รดน้ำ พรวนดิน แล้วก็
ดายหญ้า
เก่งมากๆเลยค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องลักษณะและส่วนประกอบของต้นไม้กันนะคะ วันนี้คุณครูยุ้ยก็มีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะหนึ่งเรื่องค่ะ เอ๊ะเด็กๆช่วยกันดูสิคะว่า นิทานเรื่องนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้างนะ
แตงโม
มีแตงโม
ต้นไม
หมวกเหมือนพ่อ้มดเลยอ่ะ
หมวกเหมือนพ่อมดแสดง
มีเด็กชายด้วย
มีเด็กชายเป็นพ่อมด เป็นเด็กผู้ชายแสดงว่าต้องเป็น พ่อมด
พ่อมด
ใช่แล้วค่ะนิทานเรื่องนี้ชื่อว่าแตงโมของพ่อมดน้อย เดี๋ยวเด็กไปดูกันสิคะว่าพ่อมดน้อยคนนี้จะชื่อว่าอะไร แจ็คกี้ไปโรงเรียนทุกวันเหมือนเด็กทั่วๆไป แต่เขาไม่ใช่เด็กทั่วๆไปหรอก เขาเป็นพ่อมดตัวน้อย และแน่นอนพ่อกับแม่ของเขาก็เป็น
แม่มดกับพ่อ
แม่มดกับพ่อมด
ใช่แล้วค่ะ
มด
เป็นพ่อมดกับแม่มดเหมือนกัน ครอบครัวของแจ็คกี้ไม่เคยซื้อของใช้ พ่อกับแม่ของเขาเสกของทุกอย่างขึ้นมา แต่ทั้งหมดนี้ก็เป็นความลับ เพื่อนบ้านจะต้องไม่รู้เรื่องนี้เป็นอันขาด แจ็คกี้จึงถูกสั่งห้ามร่ายมนต์ที่โรงเรียน เป็นพ่อมดก็ต้องมีความรู้ด้วย ลูกต้องตั้งใจเรียนเหมือนเด็กคนอื่นๆ ห้ามเสกการบ้านขึ้นมาเด็ดขาด แม่สั่ง ดูสิว่าถ้าไม่มีเวทมนต์ช่วย ลูกของพ่อจะเก่งแค่ไหน พ่อว่าผลการเรียนของแจ็คกี้น่าจะอยู่แค่ระดับปานกลาง แต่มีสิ่งหนึ่งที่เขาทำได้ดีนั่นก็คืออะไรคะ
ปลูกต้นไม้
ปลูกต้นไม้
ใช่แล้วค่ะ การปลูกต้นไม้นั่นเอง เอ๊ะ เด็กๆมาช่วยกันดูสิคะว่ากระถางต้นไม้ที่แจ็คกี้ปลูกมีทั้งหมดกี่กระถางคะ
ห้าค่ะ
ใช่หรือเปล่านะ เดี๋ยวเรามานับไปพร้อมๆกันนะคะ
หนึ่ง
1
สองสามสี่
2 3 4 5 แสดงว่ามีทั้งหมด
ห้า ห้ากระถาง
เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต้นไม้ที่แจ็คกี้ปลูกงอกงามดี โดยที่เขาไม่ต้องร่ายเวทมนต์เลย และแล้วโอกาสในการแสดงความสามารถของเขาก็มาถึง เมื่อคุณครูประกาศว่า จะจัดการแข่งขันปลูก
แตงโม
แตงโมขึ้นนั่นเองค่ะ เด็กๆหลายคนพรวนดินขุดหลุม แล้วหยอดเมล็ดแตงโมลงไป เด็กๆดูสิคะว่ามีเมล็ดแตงโมทั้งหมดกี่เมล็ดคะ
ห้าเมล็ด
ใช่แล้วค่ะ มีทั้งหมด 5 เมล็ดนั่นเองค่ะ แจ็คกี้ก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน แต่เขามีเทคนิคพิเศษ แจ็คกี้จะพูดคุยกับต้นแตงโมของเขาทุกวันอย่างสนิทสนม บางวันก็ร้องเพลงให้ฟังด้วย ดาดาดา ดาดาดา ต้นแตงโมของแจ็คกี้จึงเติบโตอย่างรวดเร็ว เถายาวๆของมันดูอวบอ้วน แข็งแรงไม่นานนักก็ออกดอก แล้วติดลูกกลมเต่ง ในที่สุดงานวันเกษตรที่โรงเรียนก็มาถึง เด็กๆอุ้มแตงโมของตัวเองมาวางบนโต๊ะกันใหญ่ แจ็คกี้มั่นใจว่าแตงโมของเขาลูกโตที่สุด เพราะว่ามันหนักอึ้งไปเลยนะคะเด็กๆ แต่แล้วเมื่อวางเรียงกันบนโต๊ะ แตงโมลูกหนึ่งดูเหมือนจะใหญ่กว่า ของแจ็คกี้นิดหน่อย แจ็คกี้ใจเต้นแรง เขาไม่อยากแพ้เลย ในที่สุดแจ็คกี้ก็ร่ายมนต์เบาๆ แตงโมของแจ็คกี้ก็สั่นไปมา แล้วก็ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ตอนนี้มันใหญ่มาก และใหญ่พอที่จะเป็นผู้ชนะได้สบายๆ เพื่อนของแจ็คกี้ผู้เป็นเจ้าของแตงโมลูกที่ใหญ่ที่สุดก็ทำหน้างง พลางจ้องมองแตงโมของแจ็คกี้ตาโต แตงโมของเธอโตเร็วจัง มันไม่หยุดโตเลย แม้กระทั่งตอนที่อยู่บนโต๊ะนี้ เพื่อนของแจ็คกี้ว่า แจ็คกี้ลังเล แต่แล้วในที่สุด เขาก็ได้เปลี่ยนใจ ร่ายมนต์อีกครั้ง เพื่อให้แตงโมของเขามีขนาด เด็กๆคิดว่าจะมีขนาดใหญ่กว่าเดิมหรือว่าเล็กกว่าเดิมคะ
ใหญ่กว่าเด
เล็ก เล็กกิว่าเดิม
ม
เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ เพื่อให้แตงโมของเขามีขนาดเท่าเดิม แสดงว่าเล็กลงมาจากเมื่อสักครู่นะคะ เข็มรางวัลชนะเลิศปักลงบนแตงโมลูกที่โตที่สุดของเพื่อน ตามด้วยเสียงปรบมือดังก้องของเด็กๆทั้งโรงเรียน แจ็คกี้อุ้มแตงโมของเขากลับบ้าน พลางฮัมเพลงอย่างมีความสุข แจ็คกี้แพ้ แต่เขาก็ภูมิใจมากที่ปลูกต้นแตงโมได้ลูกใหญ่เป้ง โดยไม่ได้ใช้อะไรนะ
เวทมนต์
ใช่แล้วค่ะ โดยไม่ได้ใช้เวทมนต์เลย แล้วมันก็เกือบจะชนะเลิศอีก เด็กๆคะ เด็กๆยังจำชื่อนิทานเรื่องนี้ได้ไหมคะ ชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
แตงโมของพ่อมดน้อย
เก่งมากเลยค่ะ แต่เอ๊ะ แจ็คกี้ปลูกอะไรนะคะในการแข่งขัน
แตงโม
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆยังจำได้ไหมนะว่าแจ็คกี้เป็นผู้ชนะหรือผู้แพ้
ผู้แพ้
เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆคะ เด็กๆรู้จักต้นไม้หรือไม่คะ
รู้
รู้จักค่ะ
เอ๊ะเรามีต้นอะไรบ้างนะ
ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วง
ต้นพริก
ต้นพริก
ต้นมะขาม
ต้นมะขาม
ต้นลีลาวดี
ต้นลีลาวดี และในวันนี้นะคะ เราจะเรียนกันในเรื่องลักษณะและส่วนประกอบของ ต้นไม้นะคะ เด็กๆ และเด็กๆคิดว่าลักษณะของต้นไม้เป็นยังไงบ้างนะ
สู
สู
ง
สู
ง
เล็ก
ง มีอะไรบ้างอีกมีเล็ก มีต้นใหญ่แล้วก็ต้นเล็ก แล้วมีอะไรอีกคะ
มีใบ
ใบ มีใบ
มีใบ ใช่แล้วค่ะ
มีดอก
มีดอก เด็กๆคิดว่าส่วนประกอบของต้นไม้มีอะไรบ้างนะ
มีลำต้น
มีลำต้น
มีใบค่ะ
มีใบ มีอะไรอีก
มีกิ่ง
มีกิ่ง
มีผล
อันเป็นฝอยๆอะครูยุ้ยข้างล่างอะมันเรียกอะไรนะ
มีผล อ๋อ อันนั้นเรียกว่ารากค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ คุณครูยุ้ยก็มีต้นไม้มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ แต่เด็กๆต้องหลับตาก่อนนะคะ หลับตาก่อน แล้วช่วยกันนับ 1 ถึง 3 พร้อมๆกัน เริ่มได้ค่ะ
หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวครูยุ้ยจะค่อยๆเปิดแล้วนะคะเด็กๆ
ว้าว
ใช่แล้วค่ะ วันนี้คุณครูยุ้ยมีต้นไม้มาให้เด็กๆดูด้วย แต่เด็กๆช่วยกันดูสิคะว่า คุณครูยุ้ยมีต้นไม้มาทั้งหมดกี่กระถางคะ
สี่ ห้า
ใช่หรือเปล่า
ห้ากระถาง
เจ็ดกระถาง
7 กระถาง ถูกหรือเปล่าเอ่ย อันนี้เรียกว่าต้
ต้นอะไร
ต้นอะไรอะ
นโกศล
ต้นโกศ
โก
ล
อันนี้ต้น รู้จักไหมเอ่ย
ไม
ไม่รู้จัก
่รู้จัก
ต้นหลิว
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 และต้นนี้คือต้น
พริก
อะไรนะ ใช่หรือเปล่า
มีดอกด้วย
ต้นพริกค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เห็นพริก
และต้นนี้ก็คือ
ต้นอะไร
ต้นอะไร สีเหมือนกันเลย สีเหมือนต้นนี้อ่ะ
ชื่อเหมือนกันหรือเปล่านะ
โกสน
ใช่แล้วค่ะ ชื่อว่าต้นโกศล และต้นสุดท้าย
ดอกเข็ม
ดอกเข็ม
ใช่แล้วค่ะ ดอกเข็ม เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆดูว่า ลักษณะของเขาและส่วนประกอบเป็นยังไงกันคะ เหมือนกันไหมเอ่ย
แตกต่าง
แตกต่างค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างเช่นต้นโกศลสองต้นนี้ ใบมีลักษณะยังไงคะเด็ก
แตกต่างกัน
แตกต่าง
ๆใช่
ค่ะ
ต้นนี้มีลักษณะใบที่เรียว และใบก็เรียบด้วยใช่ไหมคะ ส่วนต้นนี้
มันงองอ
มันงอ
ใช่มันงอผิวก็เลยมีความขรุขระนะคะเด็กๆ
ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูยุ้ยขออนุญาตเอาต้นไม้วางไว้ข้างๆก่อนค่ะ
อืม
เดี๋ยวเรามาดูส่วนประกอบกันนะคะว่า ต้นไม้แต่ละต้นจะมีส่วนประกอบที่เหมือนกันหรือเปล่าเอ่ย
ว้าว
เด็กๆรู้จักรากไหมคะ
นั่นไง ฝอย
ไม่รู้จักรู้จักก็ได้ค่ะ
ถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวเรามาเรียนไปพร้อมๆกันนะคะ
รู้จักเพราะเห็นไง
อ๋อ รากนะคะ เป็นส่วนแรกของเมล็ดนะคะ ที่งอกออกจาก เมล็ดนะคะ เด็กๆและรากนะคะ มีหน้าที่ในการยึดให้ลำต้นของเราตั้งตรงนะคะ เด็กๆช่วยกันดูสิคะว่ารากของเราตรงนี้ขาวๆนั่นก็คือ รากแก้ว และอีกอันที่ยาวๆเป็นฝอยเป็นฝอย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นฝอย เด็กๆคิดว่าเป็นรากอะไรคะ
รากฝอย
รากฝอย
เก่งมากเลยค่ะ เป็นรากฝอย ทั้งรากแก้วแล้วก็รากฝอยนะคะ มีหน้าที่ในการดูดซึมสารอาหารไม่ว่าจะเป็นน้ำแร่ธาตุหรือสารอาหารต่างๆนะคะ เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้นะคะ ต่อไป ลำต้นนะคะ เด็กๆช่วยกันสังเกตสิคะว่าลำต้นของเจ้าต้นนี้ต้นอะไรนะ
มะม่วง
ใช่แล้วค่ะ ต้นมะม่วงมีลักษณะเป็นยังไงเอ่ย
มีนูนูน
มีเป็น ใช่นูนๆนี่เรียกว่าตา
ตา
มีตา มีข้อแล้วก็มีปล้องนะคะ ต่อไปคือใบ เด็กๆช่วยกันดูสิคะว่าลักษณะของใบมะม่วงเป็นยังไงคะ
เรียวเรียวเรียบเรียบ
เรียบเรียบ
ใช่แล้วค่ะ มีลักษณะแบนแล้วก็เป็นสี
เขีย
ใช่
ว
เด็กๆดูสิว่าต้นพริกของเรามีใบสีอะไรเอ่ย
สีเขียว แต่ใบเล็กกว่า
ใช่ แล้วต้นโกสนของเราล่ะ
มีสี
โอ้มีหลายสี
หลายหลายสี
ใช่แสดงว่าต้นไม้แต่ละต้น ใบจะมีสีเหมือนกันไหมคะ
ไม่เหมือ
ไม่เหมือน
น
ใช่แล้วค่ะ แต่ส่วนใหญ่ต้นไม้ใบจะมีสีเขียวนะคะ และ ต่อไปนะคะเป็น ดอก ดอกมีหน้าที่ในการสร้างผลนะคะ เด็กๆ ก่อนที่ผลจะออกดอกก็จะต้องออกก่อนนะคะ ดอกประกอบไปด้วยกลีบเลี้ยงกลีบดอก เกสรตัวผู้ เกสรตัวเมีย ก้านดอกและฐานรองดอกนั่นเองค่ะ เด็กๆช่วยกันสังเกตสิคะว่า ดอกของต้นพริกมีสีอะไรเอ่ย
สีขาว
แล้วต้นหลิวของเราล่ะคะมีสีอะไร
สีม่วง
สีม่วง
ใช่ สองดอกนี้เป็นยังไงคะ ดอกเหมือนกันไหมสีอ่ะ
ไม่เหมือนค่ะ
ใช่แล้วค่ะ มันจะขึ้นอยู่กับพันธุ์ของต้นพริกหรือว่าต้นไม้แต่ละต้นนะคะ จะทำให้ดอกมีลักษณะที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่า ดอกของพริกมีขนาดใหญ่กว่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และของต้นหลิวล่ะคะมีขนาดเล็กกว่านั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นผลนะคะ เด็กๆช่วยกันดูสิคะว่าพริกมีผลหรือยังเอ่ย
มีแล้ว
สีอะไรบ้างนะ
สีเขียว
มีทั้งสีแดงและสีเขียว พริกเป็นผลนะคะ เป็นส่วนสุดท้ายจากการที่ เจริญเติบโตออกมาจากดอกนะคะ โดยมีการ ผสมพันธุ์กันนะคะ ระหว่างแมลงที่เข้าไปผสมเกสรในดอกไม้นะคะ เด็กๆ เดี๋ยวต่อไปคุณครูยุ้ยนะคะ ก็มีกิจกรรมดีๆ มาฝากเด็กๆนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆแบ่งกลุ่ม เดี๋ยวคุณครูยุ้ยจะขอตัวแทนหนึ่งคน ออกมาแจกไม้ไอศครีมเพื่อนๆนะคะ เด็กๆ ขอเด็กที่เรียบร้อยที่สุดนะคะ ถึงจะได้ออกมา เน็ตค่ะ เน็ตอย่าลืมหยิบของตัวเองด้วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เด็กๆได้สีอะไรกันบ้างคะ
สีฟ้า
สีฟ้ากับสีแดง เดี๋ยวให้สีฟ้านั่งตรงนี้นั่งเป็นกลุ่มนะคะ ส่วนสีแดงนั่งตรงนี้นะคะ และ ขอตัวแทนเก็บไม้ไอศครีมพร้อมออกกับมาเอาอุปกรณ์ วันนี้เราจะสังเกตต้นพริกกันนะคะ ให้เด็กกลับไปนั่งที่นะคะ เมื่อเด็กๆได้อุปกรณ์ไปแล้วนะคะ ในนี้จะประกอบไปด้วย แว่นขยาย หนังสือพิมพ์ แล้วก็ต้นพริกนะคะ เมื่อเด็กๆได้อุปกรณ์ไปแล้ว ต้องปูกระดาษหนังสือพิมพ์ก่อนนะคะ ปูให้ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เด็กๆ เพื่อที่ว่าเด็กๆสังเกตต้นพริก เผื่อมี ดินตกลงไปตรงพื้นห้องนะคะ จะทำให้พื้นห้องของเราสกปรกนะคะ เมื่อเด็กๆปูหนังสือพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปให้เด็กนำกระถางต้นพริกนะคะ วางไว้ข้างบนหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็มีแว่นขยาย ใช้ส่องดูว่า ดอกของพริกเมล็ดพริกหรือว่าดินของเรามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวคุณครูยุ้ยขอตัวแทนกลุ่มละ1คนออกมาเอาอุปกรณ์ได้เลยค่ะ และเมื่อเด็กๆได้อุปกรณ์ไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมทำตามขั้นตอนที่บอกเมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ
ระหว่างการสังเกตนะคะ เนื่องจากต้นนี้คือต้นอะไรนะคะเด็กๆ
ต้นพริก
เด็กๆห้ามเอามือไปจับหรือสัมผัสเมล็ดพริกนะคะ มีอะไรบ้างคะ
มีดอก ไม่ใช่ต้องส่องแบบ
อ่ะส่องแบ่งกันดูค่ะ
สองสี สามสี
ดูสิคะว่าดอกของเขามีสีอะไรนะ ใหญ่กว่าเมื่อกี้หรือเปล่า
ไม่มี
ดอกสีขาว
ดอกสีขาวค่ะ
ดอกสีขาวมีดอกสีเหลืองตรงนี้ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
มีสีเขียวสีแดงอันนี้
มีสีน้ำตาล
สีน้ำตาล
มีสีน้ำตาล
น้องอุ้ยดูในดินซีในดินมีอะไรด้วยน่ะ
ดูดินบ้างสิดินเป็นยังไง
ดิน
มีอะไร
มีรากงอกออกมาหรือเปล่าตรงดิน
มีข้าวด้วยค่ะ
มีแกบด้วยอ่ะคุณครู
อ๋อมีแกบใช้ในการ
เหมือนข้าวเลยค่ะเหมือนเม็ดข้าวเลย
อุ้ยทำดินตก ครูพริกมันร่วง
ไม่เป็นไรค่ะ
ดินอันนี้อะไรคะเนี่ย
ปุ๋ยมีปุ๋ยมีปุ๋ยหรือเปล่า
มีค่ะ
บางกลุ่มจะมีปุ๋ย
มีปุ๋ย
มีปุ๋ยค่ะ
มีปุ๋ยมีแก
ปุ๋ยเม็ดสีอะไรคะ
บ
สีเหลืองเหลืองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ไงปุ๋ย
นี่อะไร
หมดเวลาในการสังเกตแล้วค่ะให้เด็กช่วยกันเก็บอุปกรณ์ส่งคืนครูยุ้ยนะคะ
หมดแล้ว โอเค
และให้เด็กคิดไว้เลยนะคะว่าจะส่งตัวแทนคนไหนดีเอ่ย ออกมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการสังเกตต้นพริกครั้งนี้นะคะ
อุ้ยจะออกไปหรือเปล่า
เนี่ย ไม่ออกไปไหน
เดี๋ยวให้เด็กๆที่ถืออุปกรณ์พร้อมกลับมาเล่าเรื่องราวเลยนะคะ เด็ก
ค่ะ
ค่ะ
ๆ เอากลุ่มไหนดีนะ
กลุ่มหนู
เอากลุ่มสี อันนี้สีอะไรนะ
สีฟ้า
ฟ้า
เอากลุ่มสีฟ้าออกมาเล่าเรื่องราวได้เลยค่ะ
คุณครูยุ้ยอ่ะ เย้ได้กล่อง
มะปรางได้เห็นอะไรบ้างคะ
ได้เห็นดอกพริกสีขาวค่ะ
ดอกพริกสีขาวเห็นอะไรอีก
เห็นเม็ดพริกค่ะ
เห็นเม็ดพริก
มีสีเขียวสีแดง
แล้วก็สี
แล้วก็สีน้ำตาลค่ะ
ใช่ค่ะ เด็กๆคะเหมือนของกลุ่มที่ตัวเองสังเกตไหมคะ
เหมือ
เหมือน
น
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ค่ะ
กลุ่มต่อไปค่ะ
ไป
อุ้ยเล่าหน่อยสิคะว่าสังเกตเห็นอะไรบ้างคะ
เห็นดอกพริก
ใช่แล้วค่ะ
เห็นพริกสีเขียว สีแดงแล้วก็สีน้ำตาลค่ะ
มีสีอะไรอีก ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องไหมคะกลุ่มสีฟ้า
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ และต่อไปนะคะ คุณครูยุ้ยก็มีกิจกรรมสนุกๆ ชื่อเกมว่า ส่วนประกอบของแอปเปิลหายไปไหน เด็กๆเคยเล่นไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยค่ะ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ
ว้า
โอ้
ว
สวยจังเลย มีดอกไม้ด้วยอะครู อุ้ยมีลูกอะไรแดงๆด้วย
ใช่ค่ะ เด็กๆทายซิว่าเป็นต้นอะไรเอ่ย
แอปเปิ
แอปเปิ
แอปเปิลหรือเปล่าใช่ไหม
ล
ใช
ใช่ต้นแอ่ปเปิลมีลูกสีแดง
ค่ะ
ใช่แล้วค่ะต้นแอปเปิลนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาอ่านบัตรภาพกันก่อนนะคะ ดอก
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 ผล
ผล
ลำต้น
ลำต้น
ใบ
ใบ
และอันสุดท้ายเด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ
ราก
ราก
ใช่ไหมเอ่ย
ใช
ดูจากรูปซิใช่รากไหม
่ ใช
ใช
ใช่แล้ว
่
่
ค่ะ เก่งมาก เดี๋ยวคุณครูยุ้ยจะขอ เด็กคนแรกเลือกเด็กที่เรียบร้อยที่สุด ออกมาแปะ โดยคุณครูยุ้ยจะสาธิตนะคะ อย่างเช่นอันนี้คำว่า
ดอก
ดอกค่ะ
ให้เด็กเอามาติดตรงนี้นะคะ ถูกต้องไหมคะ
ถ
มันเหมือูนกันเลยครูยุ้ย
ก
ใช่แล้วค่ะ เด็กๆทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ ค่ะ
เดี๋ยวคุณครูยุ้ยขอเลือกเด็กคนแรกเลยนะคะ เน็ตค่ะ แล้วให้เพื่อนคนที่เหลือช่วยกันตรวจสอบนะคะว่าเน็ตวางบัตรภาพบัตรคำถูกต้องหรือเปล่า ถูกไหมคะ
ถู
อ่ะปรบมือให้เน็ตหน่อยค่ะ
ก
อ่ะคนต่อไปเอาใครดีนะ อ่ะอุ้ย นางเงียบเชียว อ่ะ เด็กๆช่วยกันดูนะคะว่าเพื่อน
ตรงนั้น
จะแปะถูกหรือเปล่า
ตรงนั้นตรงนั้นเหมือนกันเลย
ถูกต้องไหมคะ
ถู
อันนี้ก็คือ
ก ดอ
ด
ดอกอ่ะปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
ก
อ่ะคนต่อไปเร็วๆคนต่อไป มะปราง ดูซิเพื่อนๆช่วยกันสังเกตสิคะว่ามะปราง แปะถูกหรือเปล่าเอ่ย ถูกไหม
ถู
ถู
ก
ก
อันนี้อ่านว่า
ผ
ผ
ล
ล
เก่งมากค่ะ อ่ะ ต่อไป อ่ะแบ็ค ดูซิดูซิแบ็คได้คำว่าอะไร
ราก
ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมคะ
ใช
ใช่
อ่ะเด็กๆปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
่
และอันสุดท้ายคุณครูยุ้ยขอติดนะคะ
ลำต้น
อันนี้ก็คือ
ลำต้น
ลำต้นนะคะเด็กๆ เด็กๆ คะ วันนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างคะ
ส่วนประกอบ
ใช่แล้วค่ะ ลักษณะและส่วนประกอบของต้นไม้นะคะ เอ๊ะกิจกรรมนี้ชื่อเกมว่าอะไรนะคะเด็ก
ส่วนประกอบของต้นไม้
ๆ ส่วนประกอบของแอปเปิ้ลหายไปไหน ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาท่องคำคล้องจอง พร้อมกับทำท่าทางประกอบอีกหนึ่งรอบนะคะ รอบนี้คุณครูยุ้ยขอเสียงดัง ๆนะคะ แต่ไม่ตะโกนนะคะ เด็กๆ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3
ต้นไม้ช่วยโลกสวย เรามาช่วยกันรักษา รดน้ำพรวนดินดายหญ้า ต้นไม้มีค่า อย่าทำลาย
เด็กเก่งมากๆเลยค่ะ แล้ววันนี้เด็กๆตั้งใจทำกิจกรรมของคุณครูยุ้ยเป็นพิเศษนะคะ คุณครูยุ้ยให้เด็กๆทั้งหมด 3 เยี่ยมเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เด็กเอามือขึ้นมา 1 2 3
1เยี่ยม 2เยี่ยม
3เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยม
สำหรับวันนี้กิจกรรมของคุณครูยุ้ยก็ได้จบลงแล้วนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูยุ้ยจะมีกิจกรรมดีๆมาฝากเด็กอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ